สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับช่องฝันหวาน Channel ช่วง Biology by ฝันหวานกันอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนในเรื่องการสืบพันธุ์ของพืชดอกหรือว่า Reproduction of Flowering Plant ค่ะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะก็จะมีผลการเรียนรู้ที่นักเรียนจะต้องรู้เนี่ยทั้งหมด 3 ผลการเรียนรู้ดังนี้เลย เด็กๆคะมาเริ่มกันเลยนะคะ Flowering Plant หรือว่า Angiosperm ตรงนี้ค่ะ จัดเป็นพืชที่มีวิวัฒนาการสูงสุดในอาณาจักรพืชอยู่แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งจะมีการสืบพันธุ์อยู่ทั้งหมด 2 แบบด้วยกัน ก็คือการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศ และก็การสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเลยนะคะ การสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศเราจะเรียกว่า sexual reproduction นะคะ ส่วนการสืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศเราจะเรียกว่า asexual reproduction นั่นเองค่ะซึ่งในบทนี้เราจะเน้นการสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศหรือว่า sexual reproduction ที่ต้องการเซลล์สืบพันธุ์ทั้งเพศผู้และเพศเมียนั่นเองนะคะ การที่พืชจะสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศได้พืชจะต้องสร้างสปอร์ค่ะ ซึ่งไอ้เจ้าสปอร์เนี่ยก็จะมีอยู่ 2 รูปแบบด้วยกันนะคะ ก็คือไมโครสปอร์นะคะ ไมโครสปอร์และก็เมกะสปอร์ ไมโครสปอร์จะเจริญไปเป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นั่นเอง เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ ซึ่งคำว่าเซลล์สืบพันธุ์เราเรียกว่าแกมมีต เพราะฉะนั้นเราจะใช้คำว่าเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะคะ คือ male gamete นะคะ เขียนอย่างนี้นะคะนักเรียนคะ แกมมีตนะคะ ส่วนเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะคะ ก็จะเจริญมาจากเมกะสปอร์นะคะ แน่นอนนะคะ ใช้คำว่า female นะคะ female gamete นั่นเอง โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นสปอร์มี 2 รูปแบบนะคะนักเรียนคะ ก็คือไมโครสปอร์และก็เมกะสปอร์นั่นเองนะคะ ซึ่งมีพืชดอกเท่านั้นที่สามารถสร้างสปอร์ได้ในโครงสร้างที่เรียกว่าดอกของพืชนั่นเองนะคะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูกันว่ากระบวนการสืบพันธุ์ของพืชดอกแบบอาศัยเพศเนี่ยนะคะ เกิดขึ้นได้อย่างไรบ้าง เราจะต้องมารู้จักโครงสร้างของดอกก่อนนะคะ โครงสร้างของดอกเราใช้คำว่า flower structure นะคะ ซึ่งถ้าดูภาพรวมจากตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าอ๋อเป็นโครงสร้างที่เราคุ้นเคยนะคะ ก็คือดอกไม้นั่นเอง ประกอบไปด้วยส่วนต่างๆ ดังนี้ค่ะ petal นะคะคำว่า petal ตัวนี้แปลว่ากลีบดอกนะ กลีบดอกนะคะ ใช้คำว่า petal และก็ส่วน sepal คำข้างล่างตรงนี้นะคะ เราเรียกว่ากลีบเลี้ยงนะคะ กลีบเลี้ยง ส่วน pistil คำว่า pistil ตรงนี้คือเกสรเพศเมียนะคะ เกสร เพศเมียนะคะ และ stigma นะคะ ก็คือยอดเกสรเพศเมียนะคะ ยอดเกสร เพศเมียนะคะ ส่วน style คำนี้นะคะ ก็คือก้านชูนะคะ บริเวณนี้ ก้านชู เกสร เพศ เมียนะคะ ส่วนข้างล่างนะคะ สุดท้ายเลยบริเวณนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า ovary นะคะ หรือรังไข่นั่นเองนะคะ ovary หรือว่ารังไข่ ovary with egg คำนี้ก็คือรังไข่ที่ประกอบไปด้วยเซลล์ไข่นั่นเองนะคะในส่วนของฝั่งนี้นะคะ คือเกสรเพศเมียเรียบร้อยแล้ว เรามาดูส่วนฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ฝั่งนี้นะคะก็คือประกอบไปด้วย anther anther ก็คือตรงนี้นะคะ anther หรือเราเรียกว่าอับเรณูนะคะ อับเรณูนะคะ ก็จะมีเซลล์ที่จะเจริญไปเป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะ แล้วก็บริเวณนี้ก้านชูอับเรณูเราเรียกว่า filament นะคะ filament ก้าน ชูอับ เรณูนะคะ ซึ่งไอ้เจ้าอับเรณูและก็ก้านชูอับเรณูเนี่ยนะคะ เราก็จะเรียกรวมกันว่าเกสรเพศผู้นะคะ เกสร เพศผู้ หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า stamen นะคะ stamen นักเรียนจะเห็นคำนี้ใช่ไหม pollen นะคะ pollen sac pollen sac ก็คือถุงที่บรรจุอับเรณูนั่นเองนะคะ pollen sac นะคะ จะ produce male gamete นะคะ male gamete ก็คือเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นั่นเองนะคะมาถึงตรงนี้เนี่ยนักเรียนทราบแล้วว่าโครงสร้างของดอกนะคะ ก็อาจจะประกอบไปด้วยส่วน 4 ส่วนหลักๆนะคะ ก็คือกลีบดอกนะคะ กลีบเลี้ยง เกสรเพศผู้ และก็เกสรเพศเมียถูกต้องไหมคะ เด็กๆคะซึ่งแต่ละส่วนก็จะมีหน้าที่ที่แตกต่างกันนะคะ ดอกเนี่ยเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่ในการสืบพันธุ์นะคะ ซึ่งมีองค์ประกอบเนี่ยติดอยู่บริเวณนี้ค่ะ บริเวณ receptacle หรือว่าสิ่งที่เรียกว่าฐานรองดอกนะคะ receptacle นั่นเองนะคะ ซึ่งกลีบดอกเนี่ยแน่นอนก็จะทำหน้าที่นะคะล่อแมลงเพราะว่ามีสีสันที่สวยงาม ส่วนกลีบเลี้ยงเนี่ยก็จะทำหน้าที่ป้องกันอันตรายถูกต้องไหมคะ และแถมยังช่วยในกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงของพืชด้วย เพราะว่ากลีบเลี้ยงส่วนมากจะมีสีเขียวถูกต้องไหมคะ และก็เกสรเพศเมีย เกสรเพศผู้ก็จะทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ทั้งเพศผู้และก็เพศเมียนั่นเองนะคะ ซึ่งในหน้าต่อมานะคะ หน้านี้คุณครูตั้งใจที่จะรวบรวมภาพและก็คำศัพท์นะคะ ไว้ให้นักเรียนดูนะ เป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับโครงสร้างของดอกนะคะ ทั้งแบบเต็มส่วนและก็แยกส่วนมาให้ดูเป็น part ไปนะคะ เด็กๆสามารถดูได้เลยนะ สไลด์ทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ โครงสร้างของดอกเนี่ยจะสามารถจัดได้ออกเป็นวงๆนะคะ วงในที่นี้ก็คือสามารถดูได้นะคะ วงนอกสุดนะคะ เรียงเข้ามาวงถัดมาวงถัดมาและวงข้างในสุดแบบนี้นะคะ จัดได้เป็นวงๆทั้งหมด 4 วงด้วยกัน องค์ประกอบของดอกทั้ง 4 วงนะคะ เรามาดูวงแรกกันเลย วงแรกก็คือวงกลีบเลี้ยงนะคะ เราใช้คำว่า calyx calyx ก็คือกลีบเลี้ยงมาเป็นไงคะ เรียงตัวกันแบบนี้นั่นเอง วงกลีบเลี้ยงเราเรียกว่า calyx แต่ว่าถ้าคำศัพท์ที่ใช้คำว่ากลีบเลี้ยงเนี่ยค่ะ คือ sepal นะคะนักเรียน ส่วนวงที่ 2 ถัดมาจากกลีบเลี้ยงก็คือ corolla ค่ะ วง corolla หรือวงกลีบดอกนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยกลีบดอกที่มาเรียงต่อกันเป็นวงๆนั่นเองนะคะ กลีบดอกเราใช้คำว่า petal แต่ว่าวงกลีบดอกเราใช้คำว่า corolla นะคะ ซึ่งวงต่อมานะคะ วงเกสรเพศผู้ค่ะ วงเกสรเพศผู้คือวงนี้นะคะ วงเกสรเพศผู้หรือว่า androecium นะคะ androecium ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ stamen ซึ่งจะมีอยู่ 2 ส่วนคือ filament กับ anther นะคะ filament คือก้านชูอับเรณู ส่วน anther ก็คืออับเรณูนั่นเองนะคะ และเรามาสู่วงสุดท้ายก็คือวงในสุดนะคะ วงในสุดเราจะเรียกว่าวงเกสรเพศเมียหรือว่า gynostemium นะคะ gynostemium เนี่ยก็จะประกอบไปด้วย pistil อาจจะเรียกว่า pistil หรือว่าเรียกว่า carpel ก็ได้นะคะ pistil หรือ carpel ก็แปลว่าเกสรเพศเมียได้เช่นเดียวกัน ซึ่งไอ้เจ้า pistil หรือว่า carpel ก็จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักๆ ก็คืออะไรคะ ฐานล่างสุดเลยก็คือรังไข่นะคะ แล้วก็จะมียอดนะคะ อยู่ด้านบนเราเรียกว่า stigma ส่วนที่เชื่อมระหว่างยอดกับรังไข่เราเรียกว่าก้านชูเกสรเพศเมียหรือว่า style นะคะ โอเคนะคะ ซึ่งจากตรงนี้สามารถจัดจำแนกได้เป็น 4 วงด้วยกันนะคะ ก็คือวงกลีบเลี้ยง calyx วงกลีบดอก corolla วงเกสรเพศผู้ androecium และก็วงเกสรเพศเมีย gynostemium นั่นเองค่ะ เรามาดูโครงสร้างของดอกในส่วนที่เป็นเกสรเพศผู้หรือว่า stamen กันนะคะ ซึ่งเกสรเพศผู้เนี่ยก็จะสามารถแบ่งออกได้เป็นส่วนประกอบ 2 ส่วนหลักๆนะคะ ก็คืออับเรณูและก็ก้านชูอับเรณู ซึ่งแน่นอนว่าไอ้เจ้าก้านชูอับเรณูเนี่ยก็จะมีหน้าที่ชูอับเรณูนะคะ หรือเกสรเพศผู้เนี่ยให้ชูขึ้นไปด้านบนนั่นเองนะคะ แต่ที่สำคัญมันอยู่ตรงนี้นะคะ ที่สำคัญคืออับเรณูหรือคำว่า anther ตัวนี้ค่ะ จะมีลักษณะเป็น 2 พูนะคะ เป็นพู2พู ภายใน2พูเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นถุงเล็กๆทั้งหมด4ถุง ไอ้เจ้า4ถุงเนี่ยเราเรียกว่าโพรงอับเรณูหรือว่าถุงอับเรณูก็ได้นะคะ เรียกว่า pollen sac ซึ่งไอ้เจ้า pollen sac ก็จะบรรจุค่ะ บรรจุสิ่งที่เรียกว่า microspore mother cell เด็กๆเรามาดูภาพกันก่อนนะคะ ตรงนี้นะคะ องค์ประกอบของเกสรเพศผู้จะประกอบไปด้วยส่วนที่เป็น anther ตรงนี้คืออับเรณูใช่ไหมคะ และก็ filament ไอ้เจ้า anther เนี่ยก็จะมีอยู่ทั้งหมด2พู และใน2พูนี้ก็จะแบ่งย่อยออกเป็นนะคะ มีถุง pollen sac เนี่ยนะคะ หรือว่าถุงหรือโพรงอับเรณูอยู่ทั้งหมด4ถุงหรือ4โพรงนั่นเอง ซึ่งไอ้เจ้า pollen sac ตรงนี้นะคะ มันก็จะมีเซลล์แรกเริ่มในการแบ่งนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ ไอ้เจ้าเซลล์ตัวนั้นเราเรียกว่า microspore mother cell ซึ่งจะมีจำนวนชุดโครโมโซมเป็น 2N หรือว่า diploid ค่ะ และก็ จากตรงนี้นะคะ pollen นะคะ pollen grain คำนี้ pollen grain คือละอองเรณูนะคะคำนี้นะคะละออง เรณู ซึ่งไอ้เจ้าละอองเรณูเนี่ย pollen grain คำนี้ค่ะ มันก็จะเจริญมาจากเนี่ยค่ะ การแบ่งเซลล์ของ microspore mother cell หลายขั้นตอนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปดูในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของเพศผู้นะ แต่ตรงนี้อยากให้เข้าใจว่าไอ้เจ้า pollen grain เนี่ยค่ะ มันก็จะถูกเก็บอยู่ในถุง pollen sac นั่นเองนะคะ และนี่ก็คือโครงสร้างของเกสรเพศผู้นะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยอับเรณู anther และก็ก้านชูอับเรณูหรือ filament นั่นเองค่ะ ค่ะ เราจะมาดูในส่วนของโครงสร้างดอกหรือ flower structure ในส่วนที่เป็นเกสรเพศเมียกันบ้างนะคะ เกสรเพศเมียเนี่ยนะคะ เราจะใช้คำว่า pistil ไอ้เจ้า pistil ตรงนี้ค่ะ จะเป็นส่วนที่อยู่ในนะคะ เป็นส่วนที่อยู่ข้างในที่สุดเลย และเปลี่ยนแปลงมาเพื่อที่จะทำหน้าที่ในการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียโดยเฉพาะเลยนะคะ ซึ่งเกสรเพศเมียจะประกอบไปด้วย 3 ส่วนเท่าที่คุณครูเคยบอกไปแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งไอ้เจ้า 3 ส่วนเรามาดูทีละส่วนกันนะคะ ส่วนแรกนะคะเราเรียกว่า stigma นะคะ ไอ้เจ้า stigma หรือว่ายอดเกสรเพศเมียตัวนี้ค่ะ ก็คือบริเวณตรงนี้นะคะ อาจจะมีลักษณะแบนนะคะ หรือเป็นแฉกเป็นพูก็ได้นะคะ และก็มักจะมีสารเหนียวๆ หรืออาจจะมีขนเลยก็ได้นะคะ เพื่อที่จะช่วยให้ ละอองเรณูนะคะ ที่เกิดจากการถ่ายละอองเรณูมาจากดอกเกสรเพศผู้ หรือว่าบริเวณเกสรเพศผู้ลอยลงมา ตกและก็ติดนะคะ และก็บริเวณนี้นะคะ บริเวณก้านตรงนี้ค่ะ เราเรียกว่าก้านชูเกสรเพศเมีย เราเรียกว่า style นะคะ ไอ้เจ้า style หรือว่าก้านชูเกสรเพศเมียเนี่ย ก็จะมีลักษณะเป็นท่อหรือว่าเป็นก้านเล็กๆนะคะ เชื่อมจากบริเวณยอดเกสรหรือ stigma ตรงนี้ลงเข้าไปสู่รังไข่หรือว่า ovary ส่วนสุดท้ายนั่นเองค่ะ ซึ่งไอ้เจ้าส่วนสุดท้ายนะคะ เราเรียกว่า ovary หรือว่ารังไข่นะคะ รังไข่หรือว่า ovary นะคะ จะมีลักษณะเป็นกระเปาะนะ ติดอยู่กับฐานดอก และภายในรังไข่จะมีลักษณะเป็นพูๆนะคะ พูนี้อาจจะมี1พูหรือหลายพูก็ได้ ถ้ามีหลายพูก็จะมีเซปตัมหรือว่าผนังมากั้นแต่ละพูเอาไว้นะคะ ใน ค่ะ ซึ่งจากภาพตัวอย่างนะคะ เราจะเห็นว่าไอ้เจ้ารังไข่นี้นะคะ ประกอบไปด้วย1พูนะคะ ข้างในมีแค่1พูไอ้เจ้า1พูตรงนี้เราจะเรียกว่าออวุลนะคะ ไอ้เจ้า1พูตรงนี้เราเรียกว่าออวุล และทีนี้เรามาย้ายดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะ ไอ้เจ้าออวุลเนี่ยค่ะ ออวุล O V U L E เนี่ยค่ะ ออวุลเนี่ยค่ะ แต่ละรังไข่อาจจะมี1หรือหลายออวุลก็ได้นะคะ และในออวุลมีอะไร ออวุลก็จะมีเซลล์ที่เป็นเซลล์ต้นกำเนิด เซลล์ที่เป็นเซลล์ต้นกำเนิดที่จะสามารถในการแบ่งเซลล์เพื่อที่จะสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียต่อไปนะคะ สรุปนะคะนักเรียน ภายใน ovary อาจจะมี1นะคะ ภายใน ovary นะคะ อาจจะมี1หรือมีหลายออวุลก็ได้นะคะ อาจจะมี1หรือหลายออวุลก็ได้นะคะ และภายในออวุลมีอะไรคะ ภายในออวุลก็จะมีเซลล์ต้นกำเนิดใช่ไหมคะ ที่เรียกว่า megaspore mother cell นะคะ megaspore mother cell ก็คือเซลล์ต้นกำเนิดที่จะสามารถแบ่งเพื่อสร้างเมกะสปอร์และเจริญไปเป็นเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียต่อไปนั่นเองค่ะ สรุปแบบนี้นะคะนักเรียนค่ะ ovary 1 ovary อาจจะมี 1 หรือหลายออวุลก็ได้ และในออวุลก็จะมี megaspore mother cell นั่นเองนะคะ เรามาดูประเภทของดอกกันบ้างนะคะ ประเภทของดอกเนี่ยอาจจะจำแนกโดยใช้เกณฑ์แรกก่อนนะคะ เกณฑ์ของเรานะคะก็คือจำแนกตามองค์ประกอบของดอก ถ้าองค์ประกอบครบทั้ง 4 ส่วนนะคะ ถ้าองค์ประกอบครบทั้ง 4 ส่วนเราจะเรียกว่าดอกสมบูรณ์หรือว่า complete flower นั่นเองค่ะ แต่ถ้าสมมติว่า ไม่ครบทั้ง 4 ส่วน เราจะเรียกว่า incomplete flower แต่เราไปดูก่อนค่ะว่า complete flower จะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง 1 ก็คือ stamen เกสรเพศผู้ใช่ไหมคะ pistil เกสรเพศเมียนะคะ petal กลีบดอก และสุดท้ายคือ sepal กลีบเลี้ยงนั่นเองค่ะ ถ้ามีครบทั้ง 4 ส่วนนี้ให้เรียกว่า complete flower หรือว่าดอกครบส่วนก็ได้ หรือดอกสมบูรณ์ก็ได้นะคะ และถ้าสมมุติว่ามีไม่ครบล่ะ ก็จะเรียกแบบนี้ค่ะ incomplete flower นะคะ incomplete flower หรือดอกไม่สมบูรณ์นั่นเองค่ะ อาจจะขาดส่วนใดส่วนหนึ่งหรือมากกว่าส่วนหนึ่งไปนะคะ และอีกเกณฑ์หนึ่งค่ะ เกณฑ์ที่ใช้เกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียในการจำแนกนะคะ ถ้าดอกหนึ่งดอกมีทั้งเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกันนะคะ ดอกหนึ่งดอกที่มีเกสรเพศผู้และเกสรเพศเมียอยู่ในดอกเดียวกัน เราจะเรียกว่า perfect flower นะคะ perfect flower หรือดอกสมบูรณ์เพศนั่นเองค่ะ แต่ถ้าสมมติว่ามีแค่เกสรเพศผู้อย่างเดียว หรือเกสรเพศเมียอย่างเดียวนะคะ เราก็จะเรียกว่า imperfect flower หรือดอกไม่สมบูรณ์เพศนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ดอกที่ไม่สมบูรณ์เพศอย่างเช่นพวกดอกมะพร้าว ดอกฟักทอง แตงกวา บวบตำลึงพวกนี้นะคะ และดอกไม่สมบูรณ์เพศเนี่ยนะคะ ยังสามารถจัดจำแนกได้นะคะ ดอกไม่สมบูรณ์เพศอาจจะแบ่งเป็นดอกตัวผู้หรือดอกเพศผู้ ดอกตัวเมียหรือดอกเพศเมียนะคะ ดอกเพศผู้คือดอกที่มีเฉพาะเกสรเพศผู้ เราเรียกว่า staminate นะคะ ส่วนดอกเพศเมียก็คือดอกที่มีเฉพาะเกสรเพศเมียเราเรียกว่า pistillate นั่นเองนะคะ โอเคค่ะ เราจะมาดูประเภทของดอกอีกแบบหนึ่งนะคะ เราจะใช้เกณฑ์ในการจำแนกก็คือตำแหน่งของรังไข่เปรียบเทียบกับตำแหน่งของวงกลีบนะคะ ตำแหน่งของรังไข่เนี่ยค่ะ ถ้าสมมติว่ารังไข่อยู่เหนือวงกลีบ เราจะเรียกว่า superior ovary รังไข่อยู่บริเวณใต้วงกลีบ วงกลีบคือตรงนี้นะคะ วงกลีบคือตรงนี้เห็นไหมคะ วงกลีบเลี้ยง วงกลีบดอกเห็นไหมคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ถ้ารังไข่อยู่ใต้วงกลีบเราจะเรียกว่า inferior ovary นะคะ ส่วนถ้าสมมติว่าอยู่กึ่งกลางนะคะ ก็จะเรียกว่า half inferior ovary นั่นเองค่ะ หรือเราจะเรียกว่านะคะ hypogynous flower ก็ได้ hypogynous hypo แปลว่าต่ำหรือใต้ใช่ไหมคะ hypogynous ก็คือใต้ flower flower อยู่ต่ำหรือว่าอยู่ใต้ ovary นะคะ เพราะฉะนั้น superior ovary หรือ hypogynous flower คืออันเดียวกันนะคะ และก็ Inferior ovary กับ epigynous flower ก็คืออันเดียวกันนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือการจัดจำแนกโดยเกณฑ์ ตำแหน่งของรังไข่เปรียบเทียบกับตำแหน่งของวงกลีบนั่นเองนะคะ ส่วนประเภทของดอกอีกแบบหนึ่งโดยใช้ จำนวนดอกในหนึ่งก้านดอกนะคะ ในการจำแนกก็คือแบ่งออกเป็นดอกเดี่ยว ดอกเดี่ยวก็คือในหนึ่งก้านดอกเนี่ยค่ะ มีดอกอยู่ดอกเดียว แต่ถ้าเป็นดอกช่อล่ะ ดอกช่อคือในหนึ่งก้านดอกนะคะ ก็จะมีก้านดอกย่อย แต่ละก้านดอกย่อยก็จะมีดอกติดอยู่ อันนี้เราเรียกว่าดอกช่อ ดอกเดี่ยวเราใช้คำศัพท์ว่า solitary flower นะคะ ส่วนดอกช่อนะคะ เราจะเรียกว่า inflorescence flower นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูอันนี้นะคะ น่าสนใจก็คือดอกทานตะวันนะคะ ดอกทานตะวันเนี่ยจะเป็นลักษณะของ ดอกช่อนะคะ ดอกช่อที่มีดอกย่อยอยู่2วงก็คือดอกย่อยวงนอกนะคะ แล้วก็ดอกย่อยวงใน เห็นไหมคะ ดอกย่อยวงนอกเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ตรงนี้นะคะคือ ovary แล้วตรงนี้คือกลีบดอก อันนี้คือดอกย่อยวงนอกนะ ส่วนดอกย่อยวงในเนี่ยก็จะมี ovary เหมือนกันนะ กลีบดอกจะเป็นแบบนี้ และมีเกสรเพศผู้ และก็เกสรเพศเมียอีกด้วย เพราะฉะนั้นดอกย่อยวงนอกนะคะ จะมีส่วนของดอกตรงนี้ค่ะ ครบเลย อาจจะเรียกว่าตรงนี้เป็นดอกแบบ complete flower ส่วนอันนี้ก็จะเป็น incomplete flower อยู่ในดอกเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นดอกทานตะวันตรงนี้ค่ะ จะเป็นดอกที่เรียกว่าดอกที่ใช้ฐานดอกร่วมหรือ common receptacle นั่นเองค่ะ ไม่ใช่มีแค่ทานตะวันนะคะ ยังมีพวกดาวเรืองดาวกระจายและพวกบานชื่นนะคะ พวกนี้ก็จัดเป็นแบบเดียวกันเช่นเดียวกันค่ะนักเรียนคะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนวันนี้นะคะ ได้เรียนกันในเรื่องของการจัดจำแนกประเภทของดอกและโครงสร้างดอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าคุณครูก็จะกลับมาสอนในเรื่องของการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้และเพศเมีย เดี๋ยววันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ